สวัสดียามค่ำจ้าทุกคน พบกับพี่นุชอีกแล้วนะคะกับสาระดีๆยามค่ำคืนนะคะถ้า ใครชอบนะคะพี่นุชฝาก กดไลค์นะคะกดติดตามกด Subscribe ให้พี่นุชด้วยนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะพี่นุชจะหลังจากที่เราคุยเรื่องวิตามิน B3 กันไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ hyaluronic acid นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ถ้าใครรู้แล้วก็ เงียบไว้นะคะฟังพี่นุชใหม่อีกทีนึง <laughs> นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ก็มุงกันเข้ามาฟังนะคะ เสร็จเรียบร้อยซับน้ำ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องของไฮยา อันนี้พี่นุชไปเจอทริคมาทริคหนึ่งนะคะ ซึ่งพี่นุชก็ไม่รู้ว่าตัวเองอะทำผิดมาตลอดเลยคือ เวลาที่เราใช้เซรั่มที่มันเป็นแบบ drop แบบเนี้ย เขาบอกว่าไม่ให้เอาไอ้ส่วนปลายของ drop เนี่ย ถูกกับผิวหรือไปต้องกับผิวเราเพราะว่า มันจะเหมือนกับว่า เชื้อโรคเนี่ยมันจะโดนกับตรงเนี้ย แล้วเราก็เอาไปจุ่มใส่ในเซรั่มอีกทีนึงแต่พี่นุชอะทำแบบเนี้ยมาโดยตลอดเลย แต่ก็คือหน้าเราก็เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าที่เขาแนะนำจริงๆก็คือว่าเขาให้หยดอย่างเงี้ย3หยดนะแล้วก็เอา drop เก็บเข้าขวดแล้วก็เอามาตบตบตบอย่างนี้ อันนี้คือเป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะถ้าใครถนัดก็ทำแบบนั้นเนาะ อันนี้ก็คือที่ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณเขาแนะนำมานะคะส่วนตัวพี่นุชเนี่ย หยดใส่หน้ามาตลอดเลยเนาะ มันก็ ไม่เป็นไรนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เป็นสิวไหมแล้วเราก็เพิ่งอาบน้ำล้างหน้ามาเสร็จใหม่ๆเลยนะคะแล้วก็รีบทาเซรั่มเพื่อให้ตัวเซรั่มเนี่ยช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้มันผิวเราก็คงจะยังไม่มีเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ทีนี้ ถ้าสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะก็ลองทำดูนะก็คือ หยดเซรั่มลงฝ่ามือแบบเมื่อกี้เนี้ย แล้วก็เอาไอ้ตัว drop เนี่ยใส่ขวดเหมือนเดิมแล้วค่อยเอาเซรั่มเนี่ยมาตบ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 ทั่วหน้านะคะ อ่ะ ทีนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่อง hyaluronic acid นะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมนะคะที่มีใน JK Serum เนี่ยถึง 4 โมเลกุลนะคะ หลายๆคนถามว่ามันหมายความว่ายังไง ไอ้คำว่า 4 โมเลกุลเนี่ย คืออย่างนี้ ตัว hyaluronic acid เนี่ย เขามีหลาย เขาเรียกว่าอะไร หลายโมเลกุลนะคะ ซึ่งถ้าโมเลกุลที่เล็กเนี่ย โมเลกุลที่เล็กก็จะซึมลงสู่ผิวได้ชั้นลึกมากขึ้นนะคะ ยิ่งโมเลกุลเล็กก็ยิ่งลงซึมลงสู่ผิวได้ลึกมากขึ้นนะคะ ซึ่งผิวคนเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ 8 ชั้น ถ้าพี่นุชจำไม่ผิดนะ เท่าที่ความรู้พี่นุชมีนะคะ ก็คือว่า ผิวเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ชั้นเนาะ ตัว JK Serum ของเราเนี่ยมี hyaluronic acid ทั้งหมดเนี่ย 4 โมเลกุลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะซึมลึกลงสู่ใต้ชั้นผิวเราเนี่ย ได้ ถึง ผิวชั้นลึกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นุชถึงได้แนะนำว่า ก่อนที่เราจะลงครีมบำรุงอะไรใดๆ ให้ลงเซรั่มของเราก่อนนะคะ ลงเซรั่มแล้วก็นวดวนวนวนไปนะคะ จน เซรั่มของเราเนี่ยซึมลงสู่ผิวหน้านะคะ นวดวนหรือใช้วิธีตบก็ได้นะคะ ตัว hyaluronic acid เนี่ยยิ่งเขามีโมเลกุลเล็ก ก็จะยิ่ง ลงไปบำรุงในผิวชั้นลึกเราได้มากขึ้นนะคะ แล้ว ตัวของเราเนี่ยมี ตัว JK เนี่ยมีอย่างที่พี่นุชบอกว่ามีไฮยาถึง 4 โมเลกุล เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดิ ริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยเมื่อก่อนพี่นุชเป็นแบบ เป็นรอยย่นแบบนี้เลย นะ แล้วก็ใต้ตา ถ้า ใต้ตาเนี่ยมันจะเป็นแบบโอ้โห พอยิ้มอะ เห็นไหมอันเนี้ยเหลือนิดเดียวแล้วอะเมื่อก่อนนี้คือแบบ แบบดูไม่ได้เลยอะแบบ ตีนเรียกว่าตีนเยอะมาก <laughs> ทีนี้ แล้วก็ยังมีตัววิตามิน B3 นะคะ ที่พี่นุชเคยเล่าให้ฟังว่า มันช่วยในเรื่องของ มันช่วยในเรื่องของ การฟื้นฟูผิว การกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะคะ แล้วก็ มีเซรามายกระตุ้นการสร้างเซรามายใต้ชั้นผิว เพราะฉะนั้นก็จะได้ในเรื่องของผิวอักเสบ สิว คนที่เป็นสิวนะคะ ใช้ดีมากเลยวิตามิน B3 เนี่ยนะคะ คนที่เป็นสิวใช้ได้ บางคนนะคะ ผิวหน้ามันเป็นสิวก็ไม่อยากที่จะใช้เซรั่ม เพราะอาจจะอันนี้พี่นุชเปิดกระปุกใหม่ นอกเรื่องนิดนึง เปิดกระปุกใหม่ให้ดูเนื้อครีม นี่ เห็นปะ เนื้อครีมบัวหิมะของแท้เกรด A อะ เนื้อครีมจะแบบ นุ่มละมุนมาก เนี่ย พอแค่เอานิ้วแตะลงไปเนี่ย ที่ปลายนิ้วเราจะรู้สึกเย็นๆละ พอเราทาลงสู่ผิวอะ เดี๋ยวพี่นุชจะเกลี่ยให้ดู เนี่ย พอเราทาลงสู่ผิว เขาจะซึมลงสู่ผิวเลย เห็นปะ ไม่เหลือเป็นแป้ง ไม่เหลือเป็นคราบแป้งค้างอยู่บนผิวนะคะ ไม่เหนียวหนืดเป็นแบบเหมือนแป้งกวนนะคะ บางคนถามว่าพี่ ของแท้กับของปลอมอ่ะ เราจะรู้ได้ยังไง จะดูยังไง คือดูภายนอกไม่ได้อย่างที่บอก ไม่งั้นเขาไม่เรียกของปลอม <laughs> ของก๊อปหรอกใช่ปะล่ะ มันต้องดูด้านในอย่างเดียว เพราะว่าของเราเนี่ยไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนม <laughs> ที่จะได้มีจุดนู้นจุดนี้นะที่แบบก๊อปไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ของเราเนี่ยเนื้อครีม <laughs> เนื้อครีมอย่างเดียวเลยค่ะ ที่แบบก๊อปไม่ได้ เลียนแบบไม่ได้ นอกนั้นข้างนอกเนี่ย ได้หมดนะคะ คือถ้าคนที่แบบไม่มั่นใจลูกค้าที่ไม่มั่นใจอย่างเงี้ยซื้อไปนะคะ ก่อนใช้คุณก็เอาไปทดสอบตรวจสอบสารได้เลย พี่นุชสอนอย่าพูดว่าสอน พี่นุชแนะนำไว้แล้วนะคะ วิธีง่ายๆในการทดสอบสารหรือใน Google ก็มีนะคะ ใน YouTube ก็มีนะคะ มีคนทำเยอะอยู่นะ ว่าทดสอบเบื้องต้นเนี่ยทดสอบยังไง อ่ะ กลับมาพูดในเรื่องของสิว ถึงไหนแล้วเราคุย บางคนเนี่ยเป็นสิวแล้วเคยไปเจอพวกเซรั่มที่มันแบบมันๆใช่ไหม ยิ่งแบบทำให้สิวเพิ่มอะไรเงี้ย จะบอกว่าตัว JK เซรั่มอ่ะ ไม่มีความมันเลยนะคะ เพราะไม่มี oil เลย ไม่มี oil ใดๆเลยนะคะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยไม่มี oil ใดๆเลยนะคะ เขา พูดง่ายๆว่าตอนแรกเนี่ยก็คือว่าทำมาสำหรับคนเป็นฝ้าใช่ไหม จุดประสงค์ก็คือว่าทำมาสำหรับคนเป็นฝ้า แต่ ตัววิตามิน B3 เนี่ย มัน ไปช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้าง เซรามายใต้ชั้นผิว ซึ่งพี่นุชเคยบอกแล้วว่าไอ้ตัวเซรามายใต้ชั้นผิวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยลดอาการอักเสบระคายเคืองของผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นสิวก็เลยใช้ดีนะคะ แล้วที่พี่นุชแนะนำอย่างที่บอก เราอย่าปล่อยให้ผิวหน้าเราเนี่ยแห้งไปเองหลังจากที่เราอาบน้ำล้างหน้ามานะคะ ก็คือ ก่อนจะทำสิ่งอื่นใดนะคะ ให้เรารีบมาซับน้ำแล้วก็ลงเซรั่มก่อนนะคะ เพื่อให้เซรั่มเนี่ยกักเก็บน้ำไว้ใต้ชั้นผิว พอผิวเรามีความชุ่มชื้นแล้วเนี่ย ร่างกายก็จะไม่สั่งผลิตน้ำมันออกมานะคะ พอไม่ผลิตน้ำมันไอ้ส่วนเกินออกมาเนี่ย ก็ลดการเกิดสิวใหม่นะ สิวเก่าก็ยุบแห้งไป สิวใหม่ก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นสิวก็จะค่อยๆหายนะ จากประสบการณ์ที่พี่นุชใช้เนี่ย เอาจริงๆนะ ริ้วรอยหายก่อนเลย ริ้วรอยเป็นอันดับแรกที่ พี่นุชสังเกตว่าใช้ไปได้ประมาณแค่ประมาณ 3-4 วันนะพี่นุชสังเกตว่าริ้วรอยของตัวเองอะ มันเล็กๆอะมันตื้นขึ้น เล็กๆอะเริ่มมองไม่เห็นแล้วริ้วรอยเล็กๆอะแต่ริ้วรอยที่แบบเมื่อก่อนพี่นุชชอบย่นหน้าอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นริ้วรอยลึกตรงนี้ตรงนี้นะ ริ้วรอยลึกแบบเห็นชัดเลยอะ คือให้ไอตัวริ้วรอยเนี่ยยิ่งกลบยิ่งทาแป้งยิ่งทา คอนซีลเลอร์ยิ่งทารองพื้นอะแม่งยิ่งตกร่องน่าเกลียดยิ่งชัดเลยอะ เมื่อก่อนอะเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้ เนื่องจากหน้าเราชุ่มชื้นนุ่มฟูใช่ปะ ลงรองพื้นแบบ เบาๆบางๆเลย แล้ว คือทาแป้งหรือว่าทารองพื้นอะติดทนเนียนแน่นทั้งวันเลยอะ อ่ะ ยังไม่จบ <laughs> พูดไปเรื่อยไม่มีสคริปต์ ก็คือพอสิ่งแรกนะคะที่ ดีขึ้นเลยนะคะ หลังจากที่ใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือว่า ริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยค่อยๆหายไปก่อนสังเกตเลยนะคะ แล้วก็พอ สิวนะคะ เรื่องสิวเริ่มดีขึ้นตามมาหลังจากริ้วรอยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก เกือบเดือนน่ะนะคะเริ่มเห็นว่า ผิวหน้าเนี่ย สว่างขึ้นฝ้าจางลงนะคะ เรื่องฝ้าเนี่ยใช้เวลาเรียกว่าเป็นเดือนนะคะกว่าจะเห็นผล แต่ในเรื่องของรูขุมขนกระชับ ริ้วรอยเล็กๆหายไปริ้วรอยลึกๆตื้นขึ้นเนี่ยสัปดาห์แรกเห็นแล้ว เอาง่ายๆความรู้สึกส่วนตัวของพี่นุชนะที่พี่นุชทา JK Serum ตัวเนี้ย คือแค่คืนแรกอะตื่นเช้ามาเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าหน้าแบบ หน้านุ่มละมุนมากเลยแล้วเหมือนกับเขายิ่งไปเสริมประสิทธิภาพของครีมเนี่ยบำรุงของเราเนี่ย ให้แบบมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะ พี่นุชถึงได้จัดเซตโปรแนะนำให้ใช้คู่กันเนาะ ไฟบนห้องพี่นุชน่ะมันจะเป็นไฟที่สีออกสีแบบ ส้มๆอ่ะ มันจะไม่ได้เป็นสีแบบ ไม่ได้เป็นสีเหลืองนีออนอ่ะ บนไฟบนห้องผิวพี่นุชก็เลยจะเลยออกแบบเหลืองๆหน่อย แต่ถ้าข้างล่างก็อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะมันเป็นไฟขาวอ่ะ หรือแสงธรรมชาติก็ขาวปกติ อันนี้ข้างปากเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนจะเป็นปากนกกระจอก เนี่ยพี่นุชเอาอันเนี้ยทาพี่นุชเอาขมิ้นทา รู้สึกว่าเริ่มเป็นเมื่อวานมั้ง ก็ เอาขมิ้นทาเนี่ยแห้งแล้ว แห้งหายแล้ว ปกติเป็นปากนกกระจอกเป็นหลายวันอยู่นะ หายแล้ว โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้ไปนอนแล้วก็ ที่เล่าให้ฟังเนี่ย เป็นประสบการณ์ของพี่นุชนะ ถูกต้องตามวิชาการบ้างไม่ถูกบ้างนะแต่พี่นุชก็ใช้กับตัวเองแล้วมันเห็นผลไง อย่างที่ทุกคนเคยเห็นแล้วว่าก่อนหน้านี้พี่นุชเป็นฝ้าหนักมากผิวพังมากนะคะเป็นทั้งสิวทั้งฝ้าผิวพังมากแล้วก็ กลับมาดีขึ้นได้นะคะพี่นุชก็เลยเอาประสบการณ์ตัวเองมาแชร์นะคะ แล้วก็เวลาที่ใช้อะไรเนี่ยก็จะหาข้อมูลด้วยว่าเฮ้ยทำไมใช้ตัวนี้แล้วมันดีหรือว่าเฮ้ยเราจะใช้วิธียังไงดูแลผิวยังไงให้ผิวเราแบบ คงความ อ่อนเยาว์ ไปเรื่อยๆนะคะโอเควันนี้ไปแล้วฝันดีทุกบ้านนะคะสวัสดีค่ะ